ท่านสาธุชนมุทบริษัททั้งหลายสำหรับคืนนี้ก็เป็นคืนวันที่9ตุลาคมพศ2526แต่ว่าบองโดยเวลาถ้าทางราชการเขจะถือว่าเป็นวันที่10แล้วแต่ว่าทางพระก็ยังถือว่าเป็นวันที่9เพราะยังไม่ได้อรุณ ดูวันเวลามาสว่างใกล้จะสว่างเข้ามาทีด้น้อยด้น้อยร่างกายมันยังไม่อยากหลับอาการทางร่างกายมันเครียดจริงจรมาสี่วันเศษใกล้จะถึงวันเกิดก็ดูว่ามันก็คงใกล้จะถึงวันตาย <c oughs> จะเกิดหรือจะตายก็ช่างมองดูเวลาสามนาฬิกาเสร็จก็ช่างปไปเเรื่องของร่างกายใจเราไม่เกี่ยวร่างกายอยากจะหลับก็เชิญหลับไม่อยากจะหลับก่อนแล้วไปมันอยากจะกินก็เชิญกินมันไม่อยากกินก็ช่างมันก็หมดเรื่อง เราตอนนี้เราก็ไปนั่งมองดูเวลาไม่ใกล้จะสว่างนี้เมื่อทุกท่านศึกษาอริยสัจเฉพาะทุกแล้วก็ศึกษาบารมีสิบตอนนั้นเขาถือว่าเป็นการเตรียมตัวเพื่อความเป็นพระอริยเจ้าตอนนี้เราก็มาฝึกเพื่อความเป็นพระอริยเจ้ากัน สำหรับการฝึกเป็นพระอริย,รยเจ้านีบรรดาเพื่อนบินูจษ์สมณีทั้งหลายจงอย่าหลงตนว่าเป็นพระอริยเจ้าและก็จงอย่าเข้าใจว่าตนเป็นพระอริยเจ้าการจะเป็นพระอริยเจ้าหรือไม่เป็นไม่สำคัญมเมอาแต่เพียงว่าท่านมีปฏิปทาแบบไหน เราใช้ปฏิปทาแบบท่านมาใช้ก็หมดเรื่องใจเราจะได้เป็นสุขอย่างน้อยที่สุดเราก็เป็นคนตกมนรกยากหรือว่าดีไม่ดีเราก็เกิดไม่อยากตกซะเลยก็อย่างได้นรกพระนิพพานจะไปได้หรือไม่ได้ก็อยู่เมื่อความตายเข้ามาถึง ถ้ายังไม่ตายเราก็ยังไม่ควรพูดกันว่าเราจะไปนิพพานในชาตินี้แต่เราก็พร้อมเตรียมตัวเพือ่อจะไปในชาตินี้อยู่เสมอถ้าชาตินี้ไปไม่ได้ชาติหน้าก็ไปได้ชาติหน้าไปไม่ได้ชาติต่อต่อไปก็ไปได้เป็นนั้นว่าเราสร้างความสุขใจไว้ก่อนดีกว่า การฝึกฝนตำตนคล้ายครึ่งพระอริยเจ้าจะเป็นหรือไม่เป็นอย่าเข้าไปยุ่งอย่าไปนึกว่าเวลานี้เราเป็นพระโสดาบันเป็นพระสิกขาคาเมียนาคาเมียรหรันถ้าไปนึกอย่างนั้นเข้าถ้าไม่เป็นจริงๆจะยุ่งใหญ่ถ้าได้เป็นพระอริยเจ้าจริงๆเขาก็ไม่นึกกันนะ ความจริงเขาเป็นพระอริยเจ้าจริงๆในคอมเมนต์นก,กันเขาไม่นึกว่าเป็นพระอริยเจ้าเพราะว่าพระพุทธเจ้าทรงบอกว่าความอิ่มความเบื่อความอิ่มความเต็มจงอย่ามีจงเป็นผู้ไม่มีความอิ่มความเต็มในตาบะเป็นเครื่องเผาผลาญกิเลสด้วเสียงผมแม่งใกล้สว่างเข้ามาตมจริงๆงเสียงก็ใกล้เมิดลงไปทุกทีก็ช่างอะไร เราพูดธรรมะกันผมพูดธรรมะจิตใจผมเป็นสุขร่างกายมันเครียดแสงเครียดบันทึกแล้วก็เดินเข้าส้วมเข้าส้วมแล้วก็เดินมาบันทึกใครว่าอะไรในเมื่อผมไม่ว่าผมแต่คนเดียวใครเขาจะว่าและก็เวลาดึกอย่างนี้ไม่มีใครรู้อยู่ห้องคนเดียวก็ไม่มีใครว่าอีก วันนี้เรามาศึกษาเรื่องความเป็นพระโสด,ดาบันกันพระโสด,ดาบันท่านปีนกันยังไงบันดาญ,ญาโยมพุทธบริษัททหลายเคยมาบอกว่าไปถามพระท่านแล้วพระท่านบอกว่าพระโสด,ดาบันเนี่ยเป็นยากแสนยากแต่ญาติโยมทำไมไม่ถามองค์สมเด็จพระผู้ทธมีพระภาคคือพระพุทธเจ้าอยู่บ้าง พระพุทธเจ้าท่านไม่เคยบอกเลยว่าพระโสดาบันเป็นยากพระโสดาบันตามปฏิปทาที่พระพุทธเจ้าทรงเทศไว้ไปง่ายจริงๆง่ายมากคือถ้าระยะตมน้ำพริกสักครกถ้าเป็นเมื่อครัวเป็นพระสดาบันง่ายกว่าตามน้ำพริกหนึ่งครก ่าตามน้ำพริกจิ้มหนึ่งครกนี่ถ้ามือไม่ดีปรุงไม่ดีจริงรสมันไม่อร่อยแต่ปราโสดาบันนี่ไม่ต้องเปลี่ยนรสใครจะเป็นปรบโสดาบันก็รสเดียวเหมือนกันหมดรสที่จะเป็นปรบโสดาบันได้มีสามรสรถทหารนะรว่าจะเป็นรถขับขี่ก็ตามใจคือหนึ่งรถสกายิติิ สองรถวิจิกิจฉาสามรถศิลปตปรามาตมีเท่านี้เองเบอร์โสดาบันมีเท่านี้นแล้วพระสิทาคามีก็มีเท่านี้แต่ละเอียดกว่ากนิดวันนี้จะพูดเรื่องเระโสดาบันเสียก่อนเระโสดาบันก็ลองคิดดูว่าถ้าเป็นยากจริงๆ ท่านมีสาขาวมหาบริกาท่านเป็นเด็กอายุเจ็ดปีท่านฟังเทศจบเดียวท่านก็เป็นประสูดาบันตอนนี้ตามแบบท่านเขียนบอกว่าคนที่จะเป็นประสูดาบันได้ต้องตัดสกายทิฐิได้เด็ดขาดคือมีความรู้สึกอรุรางกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราความจริงแบบท่านเขียนไม่ผิดแต่ว่าท่านผู้ร้อยกรองเข้าใจผิดทั้งนี้เพราะอะไรเพราะอารมณ์นี้เป็นอารมณ์ผ้าหาันไม่ใช่อารมณ์ปัศสดาบันอารมณ์ปัศสดาบันมีความรู้สึกตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัส ว่ามีสมาธิเล็กน้อยแลงมีปัญญาเล็กน้อยแต่มีศีลบริสุทธิ์อารมณ์ะบโซดาบันมีความรู้สึกติพิงว่าร่างกายนี้จะต้องตายและก็ยังไม่ถึงกับรังเกียจร่างกายถ้ารังเกียจร่างกายนี้เป็นอารมณ์คองพระอนาคามีตัวอย่างจะเห็นได้ชัด อย่างกับท่านวิสาขามาหาอบาสิกาท่านเป็นพรโสดาบันตั้งแต่อายุเจ็ดปีพออายุสิบหกปีท่านเป็นสาวท่านก็แต่งงานนี่ถ้ารังเกีตร่างกายจริงๆจ,จ,จะแต่งงานทำไมเมื่อแต่งงานแล้วท่านก็ไม่แต่งกับตุ๊กตาท่านแต่งกับคน ท่านก็มีลูกผู้ชายที่สิบคนลูกผู้หญิงสิบคนท่านมีลูกของท่านจริงๆยี่สิบคนก็ลองคิดว่าถ้าคนรังเกียจร่างกายมีลูกตั้งยี่สิบคนได้ไหมหรือว่าจะมีลูกสักหนึ่งคนได้ไหมในเมื่อเรามีความรู้สึกว่าร่างกายมันไม่ใช่เราไม่ของเราไม่ไม่สนใจกับร่างกายเลยเนี่ย ถ้าไม่สนใจก็ร่างกายเลยนี่ใครเขาแต่งงานกันบ้างก็เป็นเ่า,าเข้าใจว่าปะโสดาบันมีอารมณ์ไม่สูงยังมีความรักร่างกายเต็มร้อยเปอร์เซนตร่างกายตนเองก็รักร่างกายคนอื่นก็รักแล้วก็ไม่ใช่รักเฉยๆรักวิ่งกระโดดเขาเป็นคู่ครองกันซะด้วย อย่างพัญญาเขาทำพรานกุกตมิตรเป็นลูกมหาเศรษฐีเป็นบโณดาบันตั้งแต่โจุเจ็ดปีเหมือนกันเห็นพรานที่เป็นเนื้อคู่เก่าในชาติก่อนทนไม่ไหวเดินไปดักหน้าทางเกวียงเขาไม่หตามดักเลยน,ะนี่เป็นว่าอารมณ์บโณดาบันก็เหมือนคนธรรมดาแต่ไม่มีโทษทางศีล ตอนนี้ก็มาคุยกันเล่นๆถามว่าท่านคิดจะฝึกตามแบบฉบับทรงอารมณ์ของพรโสดาบันทำแบบสบายๆอย่ารุกรายกำลังใจถ้ารุกรายกำลังใจเป็นอัตะกระมฐฐานนิยคอย่าลืมนะจะไม่มีผลในทางปฏิบัติ ถ้าจิตใจอยากได้เกินไปเป็นการมาสุขนิการนิโยกจิตฟุงสันตกในลักษณะของนิวรณ์ทำใจเป็นสุขเอาแค่หนึ่งมีความรู้สึกว่าชีวิตนี้มันต้องตายรายการในสองถ้าชีวิตจะต้องตายก่อนจะตายก็ต้องเอาที่พึ่งให้ได้แน่นอน คือยอมรับนับถือความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและยอมรับพระธรรมยอมรับพระอริยสงฆ์ทั้งสามทั้งสามไตรสนาคมนี้จะไม่ยอมปรามาสจะไม่ดูถูกดูหมิ่นไม่เหยียดหยามและก็ปริการที่สามจะทรงศินห้าบริสุทธ์สำหรับฆราวาส ฮิสุสมนเมานนจําเป็นอย่างยิ่งฮิสุทรงสินสองร้อยยี่สิบเจ็สักชิขาบทที่เป็นทุกข์กละภิสมาจารย์อาจจะละเมิดบ้างเป็นของธรรมดาแต่ตั้งแต่ปรรชิกสี่ถึงปาติตีคนจะยับยัางอย่าให้ละเมิดให้น่าจะพลาดพลั้งไปได้ถ้าไม่มีเจตนาก็อาจจะเอาได้สมนเนน สีลสิบไม่พอต้องมีเสกขยวัดอีกเจ็ดสิบห้าไม่อย่างนั้นความเป็นเนรไม่มีที่วัดนี้ที่ไม่ต้องการรับเนรก็พะเหตุนี้แหละหลายวัดบอกว่าเนรก็คือเด็กเด็กก็คือเนรถ้าอย่างนั้นยายบวชทำไมมันลงนรกจะเป็นแนะนำให้เด็กลงนรกมันมีประโยชน์อะไร ตอนนี้เราก็มาคุยกันเล่นๆแต่ว่าทำจริงๆมันก็มีผลจริงๆนะสมมติว่าสกายทิฐิเรามีความเข้าใจว่าชีวิตนี้ต้องตายแต่ความตายนี่มีจริงแต่ว่าท่านญาติโยมพุทธบริษัทชายหญิงหรือว่าเพื่อนบิสูตสมานเณร แต่คนมักจะมองเห็นคนอื่นตายแต่ก็ไม่ได้มองดูความตายของตัวเองอันนี้มีเป็นปกติครับ <c oughs> อย่างนี้มีเป็นปกติธรรมดาธรรมดาแล้วเราทำไมถึงจะไม่ลืมความตายล่ะามานั่งคุยกันคุยกันแบบธรรมดาธรรมดาของคนปัญญาโง,ง่องๆอย่างพวกเรา อย่าลืมว่าเวลานี้กำลังพูดตามสายแนวโคธมปริการสูตรในแนวของพระพุทธเจ้าผมยอมรับนับถือองค์เดียวยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าองค์เดียวคนอื่นจะมายุ่งกับผมไม่ได้ใครจะประกาศตนเป็นพระอรหันต์แต่ว่าพูดแบกแนวสวนทางกับพระพุทธเจ้าผมจะไม่ยอมรับฟังเด็ขดขาด ฟังพุ่ฟังโยนทิ้งลงส้วมไปแต่ว่าผมเลิกวิธีขากถุยซะแล้วนี่เมื่อสมัยผมเป็นเด็กๆไม่ชอบใจมั่ขากถุยเลยเวลานี้ผมแก่แล้วผมขากไม่ไหวถุยไม่ไหวแต่ก็จะยอมทิ้งส้วมไปอรหันประเภทเดินสวนทางพระพุทธเจ้าเนี่ยผมไม่ยอมรับนับถือ ผมถือว่าคนนั้นเป็นเปรตหรือเป็นสัตว์นรกของพระพุทธศาสนาตามคติของเราคิดอย่างนั้นเขาจะไปร่างของเขาก็ช่างปไปก็ามาคุยกันนี่เละคุยกันตามแนวอุทมบริการสูตรย่รือว่าอุทมบริการสูตรพระพุทธเจา้าทรงตรัสว่าคนที่เข้าถึงกะพี นั่นคือระลึกชาติได้ที่เรียกตามภาษาบาลีว่าปุปเพนิวาสานุสติญาณหากว่าเราคิดว่าเราจะลืมความรู้สึกก็เราตายก็ใช้กำลังปุปเพนิวาสานุสติญาณระลึกชาติถอยหลังชาติถอยหลังลงไปว่าเราเคยเกิดมาแล้วกี่ชาติ รองวัดที่แรกสักสิบชาติเป็นอะไรบ้างถ้าคล่องตัวดีคขานี้ไม่ต้องนับแล้วปั๊บทีเดียวเคยเกิดไปอย่างนั้นไม่เคยเกิดไปอย่างนี้ไม่ภาพจะเกิดทันทีทันใดอันนี้แต่ต้องฝึกฝนผมถือว่าทุกองค์ฝึกฝนได้แล้ว เมื่อครูสอนไว้แล้วนี่ทําไมเราจะทําไม่ได้ถ้าพวกท่านทิ้งความดีผมก็เสียใจไม่อยากเสียใจอย่างที่จาบ้านเขเสียใจเสียใจนิดหนึ่งว่าความดีมันน้อยสําหรับท่านไปท่านทันหลายนิยมความชั่วนี่ผมไม่รู้จะทำไงได้ เป็นอนุวาความดีท่านมีไว้แล้วก็แล้วกันเขาสอนแล้วบัดนี้ก่อนนีะเข้ามาเนี่ยก็สอนกันแล้วก่อนจะบวชก็สอนกันแล้วทําได้ไม่ได้ทรงได้ไม่ได้เป็นความดีความชั่วของท่านแล้วก็ใช้กําลังบบเวนิวาสันติยานดูชาติต่ตางๆเกิดเป็นคนบ้างเกิดเป็นสัตว์บ้าง มันก็ตายทุกชาติมีฐานะดีขนาดไหนก็ตายมีอำนาจวาสนาบีดีขนาดไหนก็ตายอยากจนเข็นใจขนาดไหนก็ตายมีเป็นเพศหญิงเพศชายก็ตายเป็นบิสุษ์สมเน็งก็ตายเป็นคนเป็นสัตว์ตายยังไม่พอ ถอยหลังไปดูความเป็นเทวดาหรือพรมทุกคนที่นั่งฟังอยู่เนี่ยผมขอยืนยันถ้าทุกท่านจะใช้ปุบเผนิวาสานุติยานเวลานี้ท่านจะทราบว่าตัวของท่านเองเนี่ยเคยเป็นเทวดาและพรหมมาแล้วนับชาติไม่ทวนอเอ้าใครแน่ใจก็ลองดู เมื่อเป็นมาแล้วดูถ้ามันเป็นเท่าไรมันจึงต้องจุดติความจริงสภาพของโลกนี่ไม่มีอะไรดีเลยมนุษย์สโลกเทวโลกพรหมโลกไม่ดีไม่มีการทรงตัวมนุษย์เรียกว่าตายเทวาดาและพรหมเรียกว่าจดติมันก็ไอตัวตายเหมือนกันนั่นแหละตัวไปคําว่าตายในพุทธศาสนาสายวมรณง แต่คนตายจริงๆพระพุทธเจ้าสันตตันว่าการลังกตะวาแต่ในอุทมบดิกาสดที่เราจุติเหมือนกันเคลื่อนหมดไม่ใช่ตายมันเคลื่อนไปอยู่ที่นี่ม่นได้ก็ไปอยู่ที่โน่นอยู่นรกมอนได้ก็ไปอยู่เป็นเป็นเปรตเป็นสัตว์เขอโทษเป็นมนุษย์มอนได้เ็ไปเกิดเป็นสัตว์เป็นเปรตเป็นนรกไปก็รวมความว่าถอยหลังไปจริงๆเราก็จะเบื่อกันเกิด แล้วก็จะมั่นใจจริงๆว่าชาตินี้มันตายตายแต่พลาดท่าพลาดทางหันเข้าไปดูอีกสองอันวิจิกิจฉากศิลปตะประาปรมาทบางชาติมีความเคารพในพระไตรศนาคมดีตายปุ๊บปับไปสวรรค์ไปเป็นพรหมบางชาติมีศิลบริสุทธิ์บริบูรณ์ ตายป,ปุ๊บปั๊บไปเป็นเทวดาไปเป็นพรหมแล้วก็จุติจากเทวดาผมมาเป็นคนมีความอุดมสมบูรณ์ทุกอย่างมีสติปัญญายก็ีเลียวฉลาดรูปร่างหน้าตาก็สัสวยบริบูรณ์ในทรัพย์สินมีแต่ความสุขบางชาติมีความปรามาตในพระไตรศนาคม,มีพระพุทธเจ้าเป็นตน้น พระปรามาตในพระธรรมประมาตในพร,ร,ร,ระอริยสงฆ์พระธรรมคำสั่งสอนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเทศว่าอย่างนี้ยักย้ายถ่ายเทไปเทศนอย่างโนนถือมติของตอนเองเป็นสำคัญอย่างพระกบินตายแจกความเป็นพระลงอเวจีมหานร,รก น่ากลัวยเ,เทศว่าเทวดาไม่มีเทวดาไม่มีความสําคัญอะไรตามมติของท่านนะในเมื่อพระอรหันต์นั่นหลายตักเตือนท่านก็โกรธแล้วแม่กับน,น้องสาวก็พันโกรธด,ด้วยช่วยกันด่าพระช่วยกันด่าพระที่ตักเตือนพอตายแล้วพาไปเวจีทั้งสามคนทั้งพระกับบิงก็ไปเวจีเรียกว่า แม่รั้นน้องสาวก็ไปเอเวจีนี่ในการปราบมตดพระรัตนตรัยดัดแปลงคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาถถทัมทพเจ้าใช้มติลทัทธิข้นงตนเข้าสนองเข้าเสนเอแทนตายแล้วก็ต้องไปอบายภูมิอย่างนี้บางชาติของเราก็มีบางชาติเราละเมิดสิงก็ลงนรกเช่นเดียวกัน ก็รกวมความว่าเราต้องการจะใช้ทรงอารมณ์ความเป็นโสดาบันถ้าใช้ปบเพนิวาสานุติยานช่วยอย่างเดียวก็เหลือแหลในยานแปดพระโสดาบันนี้ง่ายๆไปตรงถึงยานแปดแล้วไ่ตรงถึงอันนี้วันอนุนวาทถ้าเราเป็นพระโสดาบันจริงท่านบอกว่าต้องมีอารมณ์ทรงใจคือนิพพาน น,นั่นเป็นของไม่ยากถ้าจิตของเราเข้าถึงอันดับนี้ไปจิตมุ่งเข้าสู่พระความเป็นพระโสดาบันเรียกว่าพระโสดาปฏิมักจิตใจเริ่มมีความเข้าใจดีด้วยกําลังของปุเพนิวาสันติยาในเรื่องการเกิดการตายถอยหลังใช้กับไปเบื่อการเกิดต่อไปอีก อารมณ์เบื่อการเกิดต่อไปอีกเพราะเกิดแล้วก็ตายเกิดแล้วก็ตายตอนนี้แหละเป็นโคตรภูของปัสโสดาบันเมื่อรู้การเกิดการตายเบื่อแล้วก็รู้ว่าตายและบางชาติลงนรกบางชาติขึ้นสวรรค์ไม่สงสัยในคุณพระไตรศนาคมพระพุทธตัต,ตรัไตรแล้วก็มีความมั่นใจในศีลอย่างนี้รมณ์ใจเป็นโคตรภูยาน นแล้วก็ในอุทุมบริกาสูตรท่านมีทิพยคุยานเมื่อมีทิพยคุยานถ้าจิตเข้าถึงโคตรพูยานจะเห็นพระสอระนิพานชัดเจนแจ่มใสมากถ้าจิตยังไม่เข้าถึงตอนนี้แล้วก็เรื่องนิพานอย่าพูดก็ไม่รู้เรื่องไอขน,นาที่กินเหล้าเมายากโกหกมดเทศเสพกรรม หลังไหลในกามอันนี้ไม่มีโอกาสแต่คนนี้ก็มีสามีปัญญาที่ขยับยั้งได้ทรงอารมณ์ได้เขาเห็นถ้าจิตเกิดถึงโทตะโพยายระโสดาบันจึงจะเห็นระโสดาบันเขาเรรานิพานถ้ายังไม่ถึงขนาดนั้นจะได้ทิพยานขนาดไหนก็ตามถ้ายังเป็นฌานโลก,กีร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีทางเห็นมรนิพันธ์ จี่จะไ้ด้วยเรื่องนิพพานนะไม่ใช่จะไปทัศนาจรง่ายๆมันต้องเป็นคนดีมีความดีพอสมควรจริงจะเห็นและจะไปพระนิพพานได้ไปเที่ยวพระนิพพานได้ให้บอกว่าจะไปนิพพานนะเป็นของเปลอะเลอะเทอะถ้าเราเป็นคนเลอะเทอะเราเห็นม่าที่พระนิพพานเป็นของยากก็รวมความว่าถ้าบรรดาท่านพทธบริษัท ใช้กำลังใจขั้นกับพีกับแกนแล้วก็อย่าลืมนะอย่าไปทิ้งสะเก็ดอย่าไปทิ้งเปลือกถ้าทิ้งสะเก็ดทิ้งเปลือกเมื่อไรทิ้งอยู่กยานก็ดีดป,ปุบเพนิวาสอนนิยานก็ดีจัจางถ้าทิ้งนานเกินไปจะสลายตัวทันทีจงรักษาสะเก็ดให้ดี ยนสากับพี่ครบทุวนอรม์จะทรงตัวเห็นทุกเห็นโทษเห็นภัยแต่ความจริงพระโสดาบันเราจะเห็นได้ว่าท่านมีทานบาร,รมีสูงเป็นเครื่องสังเกตคนที่เป็นพระโสดาบันเนี่ยมีการนิยมการให้ทานหนัก แต่ว่าพระโสดาบันทัชฉลาดนะถ้ามงงไม่งงว่าจะชั่วช่างชีดีช่างสงอันนี้เขาไม่กินแน่ถ้าพระชั่วดูอย่างพระอริยเจ้าที่เป็นคระวว่าในเมืองโกสัมพีพระทะเลาะกันพระพรทธเจ้าทรงห้ามไม่ฟัง ท่านก็นเลลีกไปปัรดาพระอาาริยเจ้าทั้งหลายตั้งแต่ปโสดาบันถึงอนาคามีมีปริมาณมากไม่ยอมใส่บาตรให้พระพ้นั่งกินเลยนี่พระอาาริยเจ้าเด็ท่านไม่ได้โง่เง่าเต่าตุตนไม่ใช่ไปชัวช่วช่างชีดีช่างสงการที่จะมาแก้ไขดัดแปลงคําสอนพระเจ้า,เป,าเป็นอย่างนั้นเป็อย่างนี้ พระอริยเจ้ามีความเข้าใจรวมความว่าพระโสดาบันหนักในการให้ทานเราจะสังเกตได้พระพุธทธเจ้าจะได้ทรงบัญญัติพระนวินยัยว่าพระถ้าไม่มีความจำเป็นจริงๆห้ามเข้าไปขอวัตถุและของใช้ของกินในเตกูลของพระเสคะ ระเสกาไปริมวัดโซนดาสิกิทาคาอนาคาหากว่าพระอาหารหันต์ท่านเรียวอาสขะไม่ต้องศึกษาต่อไปเสขาพยายาม่ศึกษาอยู่เราจะมองไะโสดาบันพระโสดาบันจะเคร่งครัดในศีลแต่รมเย็นเย็นเขาไม่อวดไม่แบ่งเตะท่าวัดฉันเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ ท่านบนี้มีรมใจส,สบายประโสดาบันระมัดระวังในเนคขมารมีเบื้องต้นได้ดีมากเวลาที่จะใช้ฌานสมาบัติระงับนิวรณ์ได้ทันทีทันใดและสังโยชน์สเรการตัดพร้อมตายเกิดไม่ได้อีกความรู้สึกว่าจะไม่ตายไม่มีกับประโสดาบัน ความสงสัยในคนพระไตรศรนายกรมั้งสามรายการไม่มีอีกตายขายไปเลยการตั้งใจและเมือสินจะไม่มีไม่มีแต่กำลังใจของโสดาบันแน่นอนและจิตใจของโสดาบันทว่า,วาด้วยบารมีท่านมีอธิฐานบารมีตั้งมั่นพระนิพพานจริงมีสัจจะบารมีตรงอารมณ์ตรงพระนิพพานมีขันติบารมีอดทน มีอารมณ์ใดที่เข้ามาขขดข้องแต่ท่านต่อสู้มีวัญยาบารมีตีฟันฝ่าบุสักมีปัญญาบารมีมีความฉลาดสัจจบารมีทรงใจแน่นอนอานมันมีตรงแล้วเมตตาบารมีพระโสดาบันมีมากอุเบกขาบารมีทั้งทรงอารมณ์เฉยกดอารมณ์ไม่ไม่ยอมให้ความเป็นพระโสดาบันเสื่อมเฉยเลยยืนนิ่ง ถึงพระโสดาบันนัยืนนิ่งแค่พระโสดาบันไม่ถอยหลังมีแต่ก้าวหน้าต่อไปพระบรรดาญาจงพัฒนบริษัททั้งหลายเลือเพื่อนพิสูจสมเนรคุยกันเวลาดึกๆก็ดีแต่เวลานี้มันหมดเวลาก็ขอจบเรื่องราวของพระโสดาบันไม่เพียงเท่านี้นี่พูดไว้แต่เป็นตัวอย่างความจริงถ้าเราได้ ยานสองอย่างคือปบเพนิวาสานุญาติาณกับทิพยุญ,ญานมันง่ายมากง่ายจริงๆบรรดาแต่พุทธบริษัทชายหญิงยัง่ายได้ยากเวลาใกล้ตีสีเวลานี้ขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแดบรรดาแต่พุทธศาสนิกชนพป็นสาวกุโองสมเด็จพรปชนวรทุกท่านสวัสดี